กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องก็กราบสบายดีสวัสดีเบิดสุหม่องสุบอนสุขุสุคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวโบว์ ชาแนลเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะ กับ เจนิดหรือว่าเอ้ยนิดเนาะพี่น้องเนาะ
มาเยี่ยมยามน้องจักรจันทร์
กะ มาเยี่ยมยามน้องจักรจั่นเนาะเฮากะสิไปเบิ่งว่าเพิ่นเป็นแนวใดแหละเนาะพี่น้อง
ไป
บ่ได้อัปเดตให้เบิ่งเฮิงแหละเนาะ
นำทางไป
เพราะว่าได้ยินข่าวว่า น้องจัน
ในห้องใหม่บ่
ได้ห้องใหม่พี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปเบิ่งเลยเนาะไป
ไป
สบายด
จ้าสบายีดี
เออ อืม
พี่น้องมามาเบิ่งกันน้องน้องจันไปย่างเจ้าไป
โอ้ยมาคอยสิถ่าย
อืม สบายดีพี่น้องอีกเถื่อเนาะพี่น้องเนาะบัดสุขุสุขคนทั้งลาวเลยทั้งไทยและต่างประเทศสบายกาสบายดีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ถ่ายเอาแม่ก่อนไปยัง
ฮะนี่มาก่อนหาน้องจันน้องจันกินขนมป้าอีนางก็ได้ห้องน้ำใช่ลูก
เข้าไปเลยเอื้อยเจ้าก่อน
เอาขนมไปแวะซื้อมาฝากโอ้ยงามบลีอีคำแพง
อืม อืมหวายงามอลี อ่าพี่น้อง ได้อยู่ห้อง
เด้อ
คือได้ห้อง
เออกินโลดลูก
ขากแค่อัน
ขอบใจ
อิหยังคือเห็ดอันเห็ด
ที่มาให้เฮา
เออเออเราซื้อมาให้
ห้องน้ำใส่ในนี้เลยบ่
บ่บ่ได้ห้องน้ำห้องนะเพิ่นอาบซื่อๆ
ขนมแซ่บได้ขนมมัน
อืม
ห้องน้ำน่ะบ่ทันที่ยังคือเก่า
ข้าวโพดอีร้อย
อืม
ยังบ่ทันได้ห้องน้ำนะ
แต่ข้าวโพดมันอันช็อกโกแลตใส่ข้าวโพดมันเลือกใส่นมมันแบบนี้
มีแต่ให้เพิ่นอาบเพิ่นหยังซื่อ
อ๋อเบิ่งนะพี่น้อง
ห้องน้ำจะบ่อยนั่งอันนี้
เข้าไปยืนดูน้ำน้ำอันน่ะเฮาสิถ่ายรูป
ได้เลยมองเขา โอ้นี่ ลอกเขาก็ได้ดอกน้อง
ๆใส่อันห้องไว้
เออ
แล้วก็อัดไว้
ห้องส่วนโตเนาะ
แม่น
ห้องส่วนโตสาวจันทร์เนาะพี่น้อง
แล้วก็ห้อง
แซ่บบ่อีร้อย
อ๋อ
ไว้ อัดไว้
อืมใส่เจ้าว่าเพิ่นไปทางหน้าต่าง
แม่นะเพิ่นขึ้นหาแล้วเพิ่นโต้นต้องใส่ที่นอนแม่
อืม ปลาอีร้อยก็ขึ้นได้ลูกมันสูงกว่าน่ะ
อ๋อขึ้นทาง อ้าวคือปีนได้ทางนี้คือบ่มีพี่สั่ง
ก็นั่นแน่นะนางเพิ่นเหยียบเพิ่นมาขึ้นแล้วคือสิแม่นก้อยขึ้นหัน
เออ
เหยียบตามเล็กนะขึ้นไปแล้วโต้นต้องใส่
อ๋อ
ค้าง
ที่นอนแม่แล้วเจ็บผ้า
ตายสูงกว่าสูงกว่านั้นยังโตนอย่าขึ้นเด้ออีหล่าวันนี้
โอ้ยขาแพงบ่
ขาหักกันแล้วแล้วผู้สาวซ้ำ
ขาคนบ่
ไปเลยไปเฮือนวันเพื่อนไปใช้ไปมากอะเอิ้นนะแม่เดี๋ยว
อืม
อ่ะ
เบิ่งว่านั่งอยู่กองเสือเอาอีร้อยออกให้ใช่ลูก
อ่ะ
เฮาขึ้นกำแพงแล้วเฮาโต้นลงใส่ที่นอนเพิ่นว่า
พังแหน่พี่น้องเพิ่นปีนขึ้นพู้น
เออ
ต้องมาเชื่อมเหล็กลาดอีกนี่เนาะ
ว่าอยู่ตะกี้ลุงเพิ่นก็ว่าอยู่บ่ใช่บ่สูงปานนั้นสิขึ้นได้บ่ผู้แม่ละว่า
อืม
เออก็แม่นนั่นแหละ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิขึ้นได้
บ่บ่เอาเล็กอ่ะเอาผาเอาหยังตีเอาผาเอาหยังตีเอาไม้เหี้ยแล้วตีอัดไว้
อืม
แล้วเพิ่นมาเพิ่นนั่งอยู่นอกแล้วก็ไปบ่ได้บาดนี้
ยันผู้ยันผู้สาวขึ้นปีนขึ้นมาเจ็บขาอีกแล้ว เป็นได้ลูกหลานแซ่บบอก
อืม
แล้วก็นอนแม่หาเอายามาทา
มื้อนี้ได้กินข้าวกับหยัง
บอกเอ้ยแม่ลูก
ต้มไข่
ลุกอันลุกยืนก็บ่ได้บ่นี่
เออ บ่ได้
เจ็บขา
อืม
อันนี้คนไข้คือสิแม่นเอาอันนี้ลงแล้วแบบว่ามันดักน้ำหนักมัน
อืม
มันอาจมันอาจ
หลาย
อ๋
สิ
หลับน้ำหนักหลาย
คนหรือหยังจักหน่อย
อโดย
แล้วมันสิคนแล้วมันไข้แล้ว
นะ
ห้องนอนผู้สาวงามเนาะ
มันซ้ำเน่า
อืมโอ้ยกลางคืนเย็นบีๆบ่ล่ะ
แต่เพิ่นก็เพิ่นก็กิ้งไปคอยกระตากไปแล้วไปทายเบาทายหยังเพิ่นอืม
ลมพัด อื ม
แม่ก็ตื่นแล้วมาพอเห็นลูกอยู่นอกผัดโกงมัน <laughs> มีคน แล้วโจมพากันโจมกับปะ
อืม มักอยู่บ่ห้องใหม่นี่นะ
อืม
เออมันได้หยังได้หยังเนาะ เออ
กะ
อืม
ขอในเงิน
กะเงินที่
อ่าเงินก็ซื้อขนมให้กินเด้มื้อหน้าจะเอาเนาะ
แม่น่ะเอื้อยก็ซื้อขนมมาให้เรากิน
เงินที่งวดที่แล้วที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือน่ะได้เอามาเฮ็ดอันนี้บ่เอื้อย
แม่นเฮ็ดอันนี้แล้วที่พ่อใหญ่เพิ่นช่วยเหลือแล้วก็มาเฮ็ดให้ร้านอยู่
อ๋อ
พากันไปซื้อเหล็กซื้อกระนางซื้อปูนมาก่อให้แหละ ได้แต่หมองอาบน้ำ
อืม
ได้แต่หม้องอาบน้ำคันแม่นพอมีโถส้วมออกไปหั้นเนาะ
ว่าแต่เกเราได้โถส้วมสิเอาโถส้วมใส่น้ำลัง
โอ
ว่าสิให้เขาเจ้าจ้อใส่ให้น้ำลัง
้ เนาะจอลงไปหั้นเนาะ
แม่น แต่จะสองห่อแล้วก็ได้แล้ว
โอ้กินไปแต่แสบแท้ว่ะ
โอ้ยกินน่ะบ่ยากดอก
อื
เออ
ม
กินไปแต่แสบไปเถอะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยตาลุตน
เบิดไปแล้วหนึ่งถุงหวานบ่หรือบ่หวาน
อ้าวอัน
หวาน ขอบใจเอ้ยนึกว่า
ขอบใจแล้วเลย
อืม
โดยโดย
ขอบใจกระโหนบติรอขอบใจเด้อจังสิ
โหนบเรียบร้อยแล้ว
บอก
อ่ะ
อืม กินหมดนั่นดอก
โหนบอย่างงาม
อืม
ตู้ไปตู้มาเลยเธอก็ได้
อืมลำบากแล้วมันเจ็บขาเนาะ
เจ็บขา
เอาบังกล้องอันเจโบถ่ายน้องจักจัน คนงาม
มีแต่ทางอาบน้ำพี่น้องโถส้วมเพิ่นยังบ่ทันมีเงินเฮ็ดใส่เนาะ
จะเป็นมาผมจะ
อืมบ่มัดก็งามคือเก่าหั่นแหละ
มีแต่หมองเพิ่นอาบน้ำใช่
อืม
อืม
อืมกินหมดบ่อีหล่าน่ะ
ปลาลอยกินแหน่กูว่าเห็นว่าก็ได้
นะ
อืม
ปลาลอยอยากกินน้ำ
กินผู้เดียวปวดปวดปลาลอยก็อยากคือกัน
อยากอยู่บ่อีให้ปลาลอยกินอยู่บ่
อืม
ปลาลอยกินแหน่
อือฮึว่าสิบ่อิ่มบ่
บ่แล้วปลาลอยก็ยังเอาขนมมาให้กินลอยก็หาปลาลอยกินน้ำ
แม่ว่าชื่อ นั่นชื่อไว้ห้อง
บ่ลูก
เออ
อืม
อืม
กิน
โลกโดดนั่นล่ะโดดขึ้นทางพุ่นพี่น้องรถ
มันเบิดหลายบาทอยู่ซั่นนี่
ก็เลยเจ็บแข้งเจ็บ
เล็กนี่
เบิด
ขาใครอยู่แข้งขาบ่หักเนาะไปโดดขึ้นพู้น
ล้านหกแสนก็สองพันกว่าบ่
ยังว่าเงินที่เพิ่นช่วยแล้วก็มาก็ว่าไปซื้อพอดีเบิดละหกแสน
เอ้า ล้านหก
แน่
ล้านหกแสน
พอดีเบิดเลย
แล้วก็พอดีได้
สองพันกว่าบ่
เงิน
ได้เล็กเส้นกระทรง
สองสองพันสามพันบ่
กะบ่ฮู้ว่าจักมันจักพันเป็นเงินบาท
เพราะว่าล้านหนึ่งมันก็สองพันกว่าสามพันปลาย
สามพัน สามพันสอง
ข้อยเอามาให้เจ้าน่ะล้านหนึ่งก็แปด
สามพันสอง
ล้านหกแสน
แสนบ่ฮึเท่าใด
ล้านหนึ่งก็มันเจ็ดแสนปลาย
เจ็ด เจ็ดแสนเจ็ดสิบพันเนาะเว้าผิด
เอ้ยเหลือน้อยหนึ่งบ่
สามพันสองพอดี
โอ้ยจนสิบ่เหลือซื้อกินเลย
แล้วก็เล็กนี่มันก็เส้นสองร้อยกว่าบาทแล้ว
อื
อืม
ม
ตาข่ายอีกนี่
โอ
อ้ืม
แต่ขายนี่อีกเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่ามันของมันก็แพงล่ะ
ได้สำนี้ก็ดีใจแล้ว
อืมพอให้ลูกไปสบายอยู่สบายเนาะ
ไปโกดเขามาอีก ไปโกดตัวมันโกด
ทั้งเว้าทั้งน้ำตาคลอเลย
อืม ดีกว่าบ่ได้เนาะ ดืนคำหัวปวด
มึงไปถ่ายยังอีก
เนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยก็หลาย สิถาม ออกไปเว้านอกบ่
บ่งุนงิดคันบ่ได้กินน่ะอยากหาย
เบิดข้าวเดียวได้
บ่อิ่มเนาะ
โอ้ย
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเนาะว่าเป็นหยังต้องขังนางว่าซั่นเนาะ
บ่
อันเป็นหยังต้องขังนางเพราะว่า เพิ่นก็อยากรู้ว่าเหตุผลหั้นนะ
นั่งนั่งบ่สบายได้เนาะ
แม่น
บ่ปกติปานใดนี่แหละ
ถาม ถามบ่ครั้งผัดไป
ไปตัวที่ตัวแดนเนาะ
เคยไปตะกี้ก็เคยไปแต่ว่าความจำน่ะจำได้ดี
อืม
อืม
พี่น้องอยู่บ้านนครไผ่ก็อยากไป ไปปัญหาลางเทื่อผัดเนาะเฮาก็ผัดบ่ได้นำหั้นนะผัด
อ๋อ
อืม
ลำบากเขาเจ้าผู้อยู่นำ
อืม
ไปผัดเว้าหั้นแหละตาตามเด่นตามเฮอตามเฮินเทินแหละ
อืม บอกไปเรื่อยๆเลยเนาะ
บัดนี้ข้าวต้มขนมก็เจ้าในหันค่าอยากก็จับเอาบ่มีเงินก็เอา
ก็เส้นไว้บัดนี้
อื
อืมเอาผัดผู้ใหญ่กินบ่ได้กินน้อยบัดนี้ผัดกินหลาย
ม
อืม
โดย
ให้มาก็บ่อยากมาก็อยากนอนนำพี่น้องอยู่พุ่นแหละ
อืม
เฮาก็ย้านเขาลำบาก
อืม
อืมแม่นแล้ว
ก็เลยเฮ็ดอันหองใส่ให้เพิ่นไว้
อืม
เพราะว่าทางแม่นี่บ่มีเงินไปนำจ่ายว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ผัดลูกผัดไปโลโลเล่ๆไปแบบว่าเนาะ
บ่แม่น
ไปเรื่อยๆหันแหละผัดย้านแบบ
ตามภาษาของนาง
ผัดเป็นแม่ยิ่งเนาะเฮา
อืมอืมอืม
แม่นผัด
ผัด
เป็นสาวเลยเนาะ
ระวังลูกยากเนาะยันผู้สอนผู้ชายเขาเห็นนำทางเนาะ
ระวังยะ แม่น คือน้ำปีป้านะเจ้าก็เจ้าก็เอาให้
อืม
อืมโดย
ผัดกินผัดกินหลาย
อืม
ผัดเป็นผู้สาวผัดหน้าตาก็บ่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายเนาะไปนำสอนนำทางกลางค่ำกลางคืนผัด
น่ะอยู่ใช่ละลูก
น้ำตู้เย็น
เป็นห่วงลูกพี่น้องเอ้ยก็เลย
แม่น อยู่แหละ
ก็ก็รู้อยู่เนาะว่าเพิ่นเป็นแนวนี้ก็คือเพิ่นอยากไปทางใดเพิ่นก็ไปโลดเนาะ
โดย
ก็คือเพิ่นว่า คันทางฝั่งไทยนี่เพิ่นสิมีหน่วยงานลงมาช่วยว่าซะเอาไปรักษา
เอามาซิมึงดู แกะ
แต่ทางบ้านเรานี่บ่มีเนาะ
ขอบใจ
เอามาให้ลูกสาวนำแน่อัน
บ่มีแหละ
ก็คือครอบครัวได้เป็นก็คือครอบครัวนั้นต้องรับผิดชอบตัวเองเนาะ
นี้ เอาไอ้ลอยกินนะ กินเอ้ยจันนะ
การປິ່นปัวก็คือบ่ได้มีทางใดมาช่วยเหลือเนาะ
อืม
โดย
กินเข้าไปลูกกินเข้าไป
ที่แรกก็เป็นก็ไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
อืมก็มามันก็รอ
โอ
บอกยานี่กิน
้โดย
ไปกินยาได้จักปี
แล้วน้องจะกินอยู่เนี่ย
เก็บไว้ลูกอีหลาเก็บไว้
สองปีบ่สองปีครึ่งแล้ว
กินได้
เออนั่นเอ้ยน้องก็ว่ากิโลน้องว่ะ
บัดนี้พอพยาธิแล้วมันแก่กว่ายา
อ๋อนั่นแหละเอฟ
แล้วมันได้แห้งแล้วก็
ซี ว่าคือบ่ไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นี่เนาะพี่เนาะ
ไปมาแล้วปึ๊บเพิ่นก็มีแล้วมันติดโควิดแล้วไปตรวจบ่ได้แล้วมีแต่
โดย อ๋อ
ใส่ปึ้มเพิ่นน่ะอยู่ใส่เอามาเบิ่งดู
ไปหามา
บ่เว้าให้เพิ่นฟังซื่อก็พอละ
บ่เออ เออ
แล้ว
บอกคนที่ว่ากินสามปีสี่ปีแล้ว
เออ
กินนานละหลายปีแล้วติดปีตำบิดน่ะก็เอาไปเอาไปเพิ่นก็บ่ได้ตรวจเลือดตรวจ
อืม
อยู่ทางไทยนะ
ยางดอกโดย
โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์
อุบลไปแล้วเฮ้ย
ศรีมหาโพธิ์อยู่
ก็อุบล
ลาวเฮาเพิ่นก็ให้ไปบ่
ไปตะกี้
ไปตั้งแต่มันบ่ทันมีโควิด
เออ
แล้วเพิ่นก็เบิ่งอาการคนแล้วบ่ได้ตรวจเลือดตัวหยังมีแต่วัดความดันแล้วเพิ่นก็จัดยามาให้กิน
อ๋อ โอ
อืม้
มาให้กินทีแรกๆก็ไข้
อืม
อืมแล้วก็เช้ามาสามารถเพิ่นมาหยุดอยู่นี้บาดนี้
อืม
อืม
โดย
มันพอเงิงไปเลยกินก็บ่มีผลยาน่ะ
อืม
ที่แรกนะยานอนหลับน่ะท้องเม็ดก็นอนเบิดมื้อเบิดเว้น
อ๋อ
อืมอืม
โดย
มานี่พอเฮิงมาแล้วก็ให้ท้องเม็ดก็บ่นอน
อืม
คนนะ
อืม
กิน
ว่า
สองเม็ด
ยานอน
ง่ายๆ
มัน
หลับน่ะ
กินซะมันลึก
ลึง
มันลึงยา
ลึงยาเนาะ
อืม ลึกยา
แล้วมานี่ก็มาเปลี่ยนก็ได้คนเว้าว่าอยู่บ้านนาคำนี่เช่าก็เช่าหลาย
คือเฮากินหลายก็บ่อยู่ ยามเฮาเป็นเจ็บท้องเฮากินเทื่อละสี่เม็ดห้าเม็ด
บ่เศร้า
คน
อืม
แล้วพาไปฉีดเอ้าบาดนี้ไปฉีดกันในนี่ก็เขาเจ้าก็บ่ได้ตรวจเลือดเขาเจ้าก็เบิ่งอาการคนแบบว่าเพิ่นก็ปล่อยให้เว้าเลยก็
โดย เข็มหนึ่งแปดร้อยบาทนะบ่
เบิ่งคน โดย
อ๋อ
แล้วก็มาซักนี่คู่มื้อนี่นะชาวบ้านก็ไป
อื
ชาวบ้านก็ไปมาแล้ว
ม
จนบ่มี
เทื่อนึง
คันแม่นเว้านี่ไปมาหลายบ่อนเลย
หม้องสิ เงินจักเม็ดจ้าง
สามสี่หมอ
สุดความสามารถแล้ว
สุดความสามารถแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ มาจอดอยู่บ้านนาคำนี่ซักยาบาดนี้นะเข็มละสองเข็มละสองเดือน
เข็มหนึ่งสองเข็มหนึ่งอยู่ได้
เข็มหนึ่งก็ได้สอง
สองเข็มเดือนหนึ่ง
สองเข็มต่อเดือน
อ๋อสองเข็มต่อเดือน
ผู้ขาก็ลง
อืมสอง
โดย
สองเข็มต่อเดือนแล้วก็ตะกี้น่ะไปน้ำแม่เอาแก่ไป
เข็ม
โดย
ซักเอา แล้วบาดนี้มันเป็นอันนี้แล้วไปบ่ได้เดี๋ยวไปขอยาเพิ่นมาซัก
อ๋อ
ไปขอกินขนมกินแน่นะ
หืมเอา
นี่บ่คิดทีดอก
เจ๊ใส่มาแล้วพี่น้อง
อีสบายดีพี่น้องป้าลุง
โดย
แนวใส่เงินเจใส่พี่น้อง
แต่คนกินเนี่ย
ฮะกินแน่ลูกหล่ะ
แนวใส่เงินเจใส่
<laughs> ติบข้าว
โอ้ได้แล้วติ๊บข่าวก็ขาดบ่มีติ๊บข่าวพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดใส่เงินใส่คำ พูดน่ะมีแต่
มีแต่ใบดอลลาร์บ่
มีแต่แบ่งคุ้ย
<laughs>
นี่เบิดนี่ร้อยหนึ่งฮอดอยู่บ่เนี่ย
อายพ่อใหญ่ใจดีเบิ่งดูเคยเห็นบ่
แบ่งคุ้ยแบ่งคุ้ยได้นี่
โอ้ยอย่างก็เศร้าพัน
ก็คือ
แม่นบ่อีนาง
ใบพันกีบนี่ก็คือเป็นเงินไทยก็ห้าสิบตังค์พี่น้องเอ้ย
อืม
ให้กินในเด้อลูกหล่ะให้กินอยู่
ฝากคนเงินนะ
นี่
อิ่มแน่นะลูกไปขอน้ำป้ายัง
ให้กินอยู่ขนมนี่
มันบ่ดีได้มันจงมาอ่าน
ขอเงินนั่น
อันนั้น
ของพายกระตาก
โอ้ยเงินกันมันบ่น้อยเดียวหนึ่งเดี๋ยวของป้าสั่งเอ้ากินขนมไป
เอาขนมมาแลกกันลูก
ขายเพิ่นก็ขายขนมมะละกอกแกกในห้างเพิ่นแหละพี่น้อง
ทำไมกินน้ำปลาซื้อปั่นกินไม่อยากน้ำปั่น
อืมกินขนมเลยเอา
อื ม
ขอบใจเด้อขนมนี่
มาให้นะยังอิ่มกินอยากกินน้ำปั่นอีกลูก
เอาน้ำปั่นซื้อปั่นเนี่ยเด้อ
อืม
เดี๋ยวหนึ่งไว้ท่าเย็นแกหน่อยเด้อ
มีน้ำปั่นบ่
อืม
จากเบิดความจำนะบ่ได้
เออ เจ๊ไส้ขายบ่
ใส่ขายน้ำปั่นบ่
บ่ได้ขายเลยหักช่างให้ไปซื้อมาให้กินความ
อืมอืม
อ๋
จำน่ะดีเบิด
บ่ได้แต่งกินกินขนมมื้อนี้นะ
อ
มาขนมแซ่บมาดีขอบใจเด้อ
อืม
แต่เดี๋ยวบัดจะเป็นนั่นที่ว่าบ่ฮู้เรื่อง
จะซื้อน้ำปั่นกินนี่
บัดจะขึ้นบ่
อืม
นางสิขึ้นเวลาใดวันหยัง
คันนั้น ก็ล้างนนชิ้นก่อนนนชิ้น
อืม
แล้วก็คันนั้นเมื่อได้บ่ได้กินแน่ก็งุดงิดแล้วก็หายเพ่งพายและบาดนี้
เออ
เป็นคนก็งุดงิด
ยามอันนั้น ยามอานางอารมณ์บ่ดีอยากมาหานางอยู่ตอนอารมณ์
แม่
หลังวันหลังวันวันศีลกับก่อนวันศีล
บ่ดี บ่คันว่าอารมณ์บ่ดีแหละให้ผู้นี้โทรมาเบิ่งว่าเป็นแนวใดหั้นนะ
อืม
อืม
อืมอืมอืมสิบอกค่ะ
ความมันขึ้นน่ะ
เมื่อคืนนี่ก็หายป้าอยู่เด้ป้าไปบายตีนเพิ่นเจ็บเพิ่นก็หายแตกใส่ปักแง
อืม
โดดออกจากห้องแล้วพากันหามนางเข้าห้อง
แน่ในป้ากับป้ากับแม่นี่ได้พา
กับผู้นี้
ย่างบ่ได้ก็
กันหาม
โอ้สบาย
หามเอา
ย่าง
สบาย
ดีแม่ลอยพี่
ได้
หามลากจักสิว่าหยังพี่น้องเอ้ย
น้อง
<laughs> นักนะตะกี้ว่าเข้ามา
เพราะว่านางย่างบ่ได้บ่
ย่างบ่ได้ตะกี้เข้ามาว่าสิมาโซมแขนเอาย่างบ่ได้ย่างบ่ได้มาหาม
ย่างบ่ได้เพิ่นน่ะเจ็บขา
อ๋อ
จับนี่แล้วมาจับนี่พากันหามเห่เข้าห้อง
บุญแต่แข้งบ่หักเนาะพี่น้องได้จังขึ้นได้พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
แล้วไปโตนลงใส่ที่นอนแม่ข้างนั้น
แล้ว อ๋อใครเนี่ยแต่มีที่นอนหลับ
ที่นอนกับที่นอนมันนั่น
โตนแหละคือสิแม่นตีนน่ะมันก็บ่
ที่นอนก็บ่แม่นมันใกล้ได้เฮ้ยผู้
บ่ไหวได้เฮ้ย
คงอยู่
มันโดดพุ่น
เบิ่งดูปะตะทางน่ะมันมัน
อ๋อ
มันหายทั้งนั้นบ่โดดนะ
ต่ำๆเด้นี่
สูงอยู่ได้ร้อย
อืม
เนาะน้องสาวใส่
อืมสูงแล้วนาง
เอ็นได้
เด้อขออนุญาตเด้อ
มันบ่แม่นมันบ่แม่นมันบ่แม่นต่ำเด้พี่น้อง
ปูหมองเก่าเ
ป๊า
อ้ายเบิ่งดูนี่ขึ้นขึ้นพูนละไตมานี่ละมาโตนลงนี่
สูงส่วงหัวซะนี่นี่มือยังบ่ถึง
ปีนแล้วก็สิโดดลงมานี่นี่เนาะ
บัดนี้คนกับผู้ใหญ่เนาะมันบ่แม่นมันบ่แม่นผู้น้อยผู้มันผู้ใหญ่มันนี่มันต้อง
อืม โดดลงมาที่นอนแม่ก็ได้แปๆหนึ่งมันก็
โดดมาเนี่ยอาจตีนแต่บัดนี้อาจสิอาจสิตีนน่ะถูกกัน
แต่มันบ่นั่นนะรับน้ำ
มัน
จังซี่น่ะ
หนักได้
บ่ได้นุ่มได้นวลหยังดอกอันนี้
แต่เพิ่นผันน้ำหนักหลายเด้
คนบ่คน
อืม
จนว่าลูกบ่ได้ปวดเหนียวก็ลูกบ่ได้
ผู้ใหญ่
อืม
เพิ่นเจ็บติตาแน่
คันมีห้องน้ำใส่นะหาคือสิโอเคเนาะ
อืมมันบ่แม่นนิดหน่อยเด้อนั่นนะ
แม่นโอ้ยเนาะ
กินเบิดบ่เนาะ
กินหมดบ่
เบิด
ถุงหนึ่งอัน
ไปเบิ่งใกล้ๆดูน่ะยังจักทุงน่ะ
อันน่ะคือ มีจักถุงก็หาซื้อมานะหั้นน่ะ
หกหก
มันก็โลหนึ่งมันก็
หก หกห่อ
หกหรือห้าวะหก
มีหกถุง
หกนาง
หก หก
หก
หกห่อ
กระทงเพิ่นน่ะเบิดอะนะ
มันแซ่บบ่ให้กินได้
อืม
โอ้ย
มันแซ่บเลยกินหลาย
โอ
แซ่บบ่ลอ้ย
อืม มื้อใหม่เอื้อยซื้อมาฝากอีกเด้อ อืม
เดี๋ยวเสื้อปั่นผาให้เด้อ
ได้ได้ได้
อัน ไอ้ขอขอน้ำเอฟเอฟเอฟซื้อไอแววดู
ขอมึงดูยกมือไหว
ผู้ใดใจดีผากัน
ยกมือไหว้ด้วยร้อยคมเม่นขนม
ผาไก่มาซื้อเอ็ม ผากซื้อขนมผากน้ำปั่นให้อีหลาแหน่
เจ้าสิซื้อน้ำ
เอาใจดีกับผักนั่นมาซื้อให้มันกินให้เด้อ
เออขอสะ
เอฟซีไอแวว
อืม
ก่อนเฮ็ดจังซี่
ลงมือขอน้ำเอฟซีไอแวว
เออขอเอฟ
โอ้ย
ซี ขอกิน
ก็คันนี้ก็คือเบิ่งก็คือ
ขอเงินซื้อขนม
ปกติเนาะพี่น้อง เว้าหยังก็ดิ
บัดยามบ่ขืนเนาะ
หูเรื่องเบิด
บัดยามนางแบบว่า มันมาเป็นบาดนะเนาะ
มันเป็นบาท
ซักหนาซักเอื้อย
หือ
ซักหนาซัก
ขอโทรศัพท์
อิหยังเกาะ
โทรศัพท์นะให้เฮาซาในมือ
โอ้ย
เอื้อยแล้วสิได้ทาย
กันอยากได้ร้อยคอน้ำพ่อใหญ่ใจดีเด้อลูก
อืมเอื้อยเดี๋ยวสิได้ทา
อ่ะ
ขอน้ำพญาใจดี
อืม
ไอ้ร้อย
ยกมือ
เอาเพื่อ
ยกมือแล้ว
ไหว้
สีดำเด้อ
ขอน้ำพ่อใหญ่ดูลูก
เอาเพื่อสีดำ
ยกมืออย่างนี้แหละยกมือคอน้ำพ่อใหญ่ใจดีดูเพิ่
เพิ่นก็สิเอา
เอาไว้
นเอา
ให้
จบก่อน
ให้ร้อยได้
เอาขอเอาเพื่อสีดำสีแดงสีน้ำตาลสีฟ้าสีฟ้าสีม่วงสีชมพูก็ขอบใจได้เด้อ
เออ
อืม อยากได้โทรศัพท์บาด
ตอนนี้ถ้าสิบกว่าปีอันนี้สามสี่ปีก็ถือว่า
อืม
สี่ปีปลายเลยนี่
คุณน่ะ
มือตีนเรางามอ่อนหลอดอยู่เนาะ
ขากูไปไม่แข่งขาก็ใช่
จื้อเบิด
ดี
ขา
อืม
แล้ว
มา
กับปุ๊บ
ความจำนะต่างแต่ว่า
เป็นคนเป็นบาท เป็นคุ้ม
อืม
บาดจะกินแล้วคุมสติบ่ได้เรา
บ่ได้นะถ้าใส่อันนี้มาเป็นบาท
ให้ยาจะเชื่อไก่ไปเตะกัน
ให้โมโห
บัดอัน เอฟ ซี มาเห็นแบบว่านาง เอ้า เป็นปกติอยู่เป็นหยังคือไปค้างแนวนั้นผัดว่า เป็นหยังคือเฮ็ดกับเพิ่นแนวนั้นผู้เพิ่น
ยังเห็นตอนขึ้นอยู่
เพิ่นผัด
อืมจักมือเห็นตอนขึ้นจังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้เพิ่นปกติ
เนาะ ก็ถือว่าเพิ่นสุดความสามารถแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่ถึงขนาดนี้เพิ่นก็คือสิบ่เฮ็ดกับลูกเพิ่นแนวนี้ดอกเนาะ
แม่นโดย
บ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดกับลูกตัวเองแนวนี้เนาะ
สุดแล้วชุด
เออ
อืม
ความสามารถแล้วพ่อใหญ่ใจดีเอ้ย
ให้เอื้อยยี่ออกมาให้แน่เอื้อยยี่ให้น้องแน่อันหนึงก้อนหนึ่งร้อย
เพิ่นสู้มานี่ก็
บ่เอาก้อนหนึ่งก็ได้
หลาย
ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งพูนพูนพูน
หลายผ้าหลายปีแล้วเนาะ
เบิ่งแม่ไพ่
หลายแล้วแม่นสี่ปี
หลายปีและสี่ปีแหละสี่ปีได้แหละ
สี่ปีแหละ
สี่ปีไปแหละ
ปัวกับปัวมาหลายหมอแล้วกับบ่จักหลายแล้วก็สุด
อืม
โดย
เออร้อย
แล้วเพิ่นจึงได้มาแนวนี้ก็คือปีที่สี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสู้มาเพิ่นไปมาหมดแล้วในไสก็ดีเนาะ
แม่ ช่วงอันไปซีมหาโพธิ์นะกะ เอาคนไปตรวจช่วงบ่ทันมีโควิด
หัวเลยเราเอามา
ไปได้บ้านนี้ติดโควิดเลยกะเพิ่นก็ผากยามาน้ำเฮือ
เงินบันหัว
แล้วก็ส่งปึ้มน่ะไปเอา
อืม
อืม
ยา
อืม ส่งอืมส่งมัน
เมื่อคืนนี่ไห้โอ้โอยเจ็บตีนคืนนี่
เอกสารปลาหมออยู่ยาทางไทยเนาะ
อืม
แม่น
อืมอืม
พระเจ้าก็เอามาให้แล้วกินแล้วมันก็
ไม่ใช่หูแล้วบ่ มันน่ะห้องไงก็คือก็กลับไปแทนแน่นี่
บ่ขยบเลยอยู่แต่ซ้ำนี้
อืม
กินแรกๆนะก็ดีได้เศร้า
อย่าเว้าลูก
เล่นนี่
โอ้ยอย่าเว้า
พอเฮิงไปเลยแก้
อืม
ไปจัน
พยา
เบิ่ง
กิน
แก้กว่ายาบ่
พี่น้อง
อาถูในลูก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีในลูกสบายดี
อื ม
สอน
สบายดีนะก็ลูกได้กินขนม
สอนไงจันว่าเลนนี้ขึ้นไงจันห้าว่าซะ
ได้กินนมเอ้ยจัน
อืม
อืมเอ้ยจันให้หลายๆนี้บ่อยนาง
พากันเลน
อ
โอ้
นี้กับไง
ืม
ยกลางคืนนั้นน่ะ
แทนค่ะ
มันหายป้าอันนั้นเด็กน้อยนะแต่จะรู้ผู้ผายเมื่อคืน
ว่าพากัน
ย่าน
นี่อื้อ
อุ้มกันแลน
ยาก
มา
ย่านออก
แล่น
เสียงดังแมัน
มา
โตนเฮือนโตนซ่านและนี่ย่าน
บ่ อื ม
ไม่ใช่นะตัวชุมหาหมู
อืม
<laughs> อืม
ไล่มันแต่ตัว
ย้านพู้นน่ะบ่
อืม
ย่านพวน
และญาติ
ย่านผู้เอ้ยเสียงดัง
ของแม่ใครได้แม่ใครเขาไป
อืม
พอเลยพากันแลน
ทายาให้
อืม
อืมในทางนี้พากันแล่นแหละ
และป้าแล้วก็บายเบิ่งผมเบิ่ง
แลนนี่ พวกสา
<laughs>
ตีนเพิ่นน่ะเจ็บโค้ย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 
มคนนี่พากันแลนย่าน
เออย้าน
จังว่ามันขลอยนะคอน้องน่ะสิดึง
อุ้มกันแลนเดี๋ยวไปตะหัวเพียงยังแลน
บ่
มันก็โรยอืมมันก็โรยแล้วบางเทื่อ
ดึง อืม
<laughs>
เขาติดลงแล้วมันก็หมักสินะ
พบก่อนบ่
อืมย่านมันกระทบเด้นาง
อืมอืม
เพิ่นเลยเจ็บป้าเลยจังว่ามันขลอยนะขอเนาะเลย
อิ่มแล้วนะจะเอาใหายกินมื้ออื่น
อื
สิหยอกดึงดึง
ก็ใหาย
ม
อืม
เบิ่งเพิ่นเลยเจ็บเพิ่นเลยหาย
อิ่มแล้ว
มันเบิด
ข้าว
บาดนี้
ทงบางยาวๆหนึ่งเนาะบ่อิ่ม
น้ำ
<laughs> อันที่เฮาก็ทุ่งหนึ่งกับพ่อเลยเนาะ
ไปใจ แม่น
อืม
กินแล้ว
ทุ่งหนึ่งอะเฮาเฮาก็เบิดอยู่เฮาก็ได้
พักกระแสยังปวดปวด
อืม
อ่าให้อันเจ้าให้น้องไว้ซื้อขนมกิน
สิบ่สีกว่านี่
อืม
บ่
โอ้ยได้สิไปสีคันเงินนะ
อ่าโอ้ มองเห็น
ไม่มี
อืม
อืม
มองเห็นเอาไว้ทำทางแม่มาทางพี่เอามาพี่เท้าสั่นนะ
บัดเมื่อก่อนก็ได้เจ๊เอ้ย
นี่ก็ได้ก็ได้เอา
อืมก็ได้
เอา พี่น้อง
อืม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 ก็อย่าเอาข้างนอก
บ่ให้บ่ให้อันนั้นเห็นเนาะพี่น้องมันยาก
ไว้ให้ซื้อ
เจ้าขอบใจ ที่หายเงินซื้อร้านซื้อกินขนม
โดย
เจโบ
อืมเงินเจโบซาโบชาแนล
สาวโบ เอาไว้ให้ซื้อขนมกิน
เหนื่อยชาโบ
อืม
ให้ซื้อขนม
ข้าวปะ
ขนมกับไปซื้อบ่จะเถื่อยเลย ทำไมซื้อ
<laughs> ยากเลยเนาะ
อืม
อยู่ดีไม่แห้งเป็นหมโพหมไส้ให้เอื้อยให้น้องให้ลูกให้หลานบ่ได้ลืมบุญลืมคุณอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อ
อืมโอ้ย
เจ้าน่ะอิ่มแล้วแต่หากกินยังบ่หยุดบ่
กินมาแพ้กินมาป้าเจ็ดแซ่กินมาเจ็ดแต่กินมาเจ็ดแกงต้องแต่ปื้มตาย
โอ้ย ไปไปกับข้าว
โอ้ยเจ้าสิกินจนท้องแตกบ่บ่หากเจ้าน่ะอิ่มแล้วบ่
เจ็บแส
กินกินจะไม่ต้องแต่
หามากเขากลางหมู่
อืมอิ่มแล้วหากจักเป็นหยังกินบ่หยุดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เว้ามาแต่ไสต้องเว้า
นี่แหละ
มันคือผู้เฒ่าเว้า
กินจนท้องแตกว่าซะ
มันคือผู้เฒ่าสมัยตะกี้เว้าอะไรเนาะ
เบิ่งพี่น้อง
ในหัวน่ะ
โอ้ยย้านเด้ย้านท้องแตกเด้
อืม
อันระเบิดขึ้นได้นี่ข่อยก็ย้านแหละ
ข้าวเจ็ดแซงแขนเจ็ดหมอ
ว่าเป็นได้คำ
เออ
เจ้าก็อย่ากินหลายข่อยย้านท้องแตก
กรบอกข้าวเจ็ดแซง
อิ่มแล้วก็พอแล้วเฮ้ย
อืม
จังหน่อยหุ่นสิบ่งามได้
กินขนมเบิดโฮกทงไอ้ร้อยสิกินอีกบ่เขานะ บ่
อืม
กินแต่สินอนบ่บัดนี้
อืมนอนบ่ซะพี่น้องเอ้ย
ข้าวเจ็ดแซงแซงมีจังหน่วยข้าวสิกินเจ็ดแซงน่ะ
เอากินขนมแล้วล่ะ
แซงละหน่วยบ่ลูก
ขอบใจแน่ลูกขอบใจ
อืม
ขอบใจเอื้อย
ขอบใจเลย
พ่อใหญ่ใจดี
แน่
เด้อ
แน่ลูก
โด
ขอบใจซาโบ
ขอบไหว
ย
แน่
แน่ลูกขอบมกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแห้งเด้
ขอบใจซาโบเออ
สวยงาม
อืม
อ
งามเลย
ขอบใจโบ
มือก็งาม
เออเว้าก็ม่วนแท้พี่น้องเอ้ยอื้อรู้
ท่านบอกเป็น
บอก
เอ้
ต้นเลย
ซาโบ
ยโบจะคืองามแท้
พี่น้อง
ได้ลูกได้ผัวแล้วแล้วไอ้ซื้อ
เฟซบุ๊กนะโบจะคืองามแท้
บ่
ร้อย
งามงามไอโบนะ
อาญ้องอีกแล้วพี่น้อง
ร้อยเออบอกซาโบเที่ยวหนามาหาอีกเด้อว่าสิ
เดี๋ยวจะมาใหม่เด้อ
มาหาดูดู
อย่า
โดย
แน่
กินน้ำอย่ากินนั่นนะบ่มาเถอะนะอย่ากินน้ำปั่นบ่
โดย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 
อืม
น้ำปั่นอีหยังขอ
เดี๋ยวเอื้อยสิหิ้วน้ำปั่นมาเด้อ
เอาโลดยังอีร้อยสิกิน
เอาซองแก้วเด้อ
รถอีหยังขอ
ได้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 สิหิ้วมา
รถอีหยังขออีน่า
ทั้งขนมทั้งน้ำปั่นเลยรอบหน้านี่
รถอีหยังขอรถที่
ถามก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาใส่หน่อย
อันนี้ให้ร้อยไปซื้อน้ำปั่นเด้อ
อืม
ได้ใบยังน่ะปื้อบังดูน่ะมันใบอีหยังน่ะใบยังอ่ะน่ะบอกบอก
ขอบใจเอ้ยนะลูก
เอฟ ซี เอฟดูใบยังอ่ะน่ะ
บาทสิบพันกี
ใบคุ้ยมือใบสิบ
ใบสิบพัน
บาทสิบล้าน
ใบสิบล้านเออป้าเออแม่ของเงินหลายได้สิบล้าน
ใบสิบล้าน
รัฐบาล
ป้าได้หลายเนาะใบสิบล้าน
แม่นว่าสิบล้าน
อ่ะขอบใจโบเห็ดงามๆลูก
โอ้งามคือยัง
อืม เลขบอกเลขแน่บอกรู้จักเลขอยู่
เลขสองยังกูมือแรงนี่
ก็หาทอง
หึ
ก็หาทองเป็นงูเหลี่ยม
เก้าหาสอง
เลขจักโมงบัด
หาซองยังเหลือ
ห้าโมงหรือหกโมง
ประมาณสี่หาโมง
หืมสี่ห้าโมง
เอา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 แน่แน่ๆลูกมันจะออกจากโมงได้ลูก
สี่หาโมง
สี่สี่ผ่านไปแล้วลูกขันหาก็คืออยู่หกก็คืออยู่
ที่เล็กแบะหาช่องหัน
เอาออกเลขแม่บอก
อืมที่เล็กแบะหาช่องหัน
อืม
เลขมา
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนเด้อที่เข้ามารับเบิ่งรับ
สิบห้าซองยังเหลือ
โอ้ยเชยอยู่เนาะพอล่าไปพอล่ามากินขนมมาพอล่าไป
ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำบายดี
สี่หาสอง
พ่อกับแม่มาแล้วเซยติ
สิบสอง
คนงาม
เพื่อนพอล่าคือ
พี่น้อง
ลงมาลงมาลง
ว่าไป ไปใส่
มามาพอ
เบิ่งแหน่แม่น้อง
แม่ง
พอมาอีกพอเปลี่ยนใหม่เบ้อ
จั่นเอาอัน แมงจีซอนให้พี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อมา
แม่งโซน
เมื่อเมื่อขัวกินเพิ่นว่าอ้ามันคืออยากคือยังสดอยู่บ่ฮู้แนวใด
โอ้ยกายกายด้วย
หนึ่งเอาแล้วหนึ่งแล้วเขาก็ไปทอด
อ๋
บ่ได้ใส่
มานี่
อ
หยัง
เฮ้ยในชงเลย
คือบ่ได้ใส่เกลือ
โอ
ห่อพักต้นแก้วคือกิโลเนาะ
คอยเปลี่ยนเอาทำไมไหนมันนอกมัน
นึ่งเอาเพิ่นว่าพี่น้องเราต้องไปขัว
เดียว
ซื้อเป็นร้อยไปได้หนึ่งไทย
เนาะบัด แม่นบ่เจ๊
บ้ามันจะเข้ามาเปลี่ยน
เขาขัวน้อยๆนะทราบอ่ะ
ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
ขอบใจหลายๆ
โดย โอเคเราก็สิได้เมื่อแล้วได้บัดนี้เมื่อปลาแล้วได้บัดนี้อยู่ดีมีแรง
ไปเมื่อพี่น้องได้ของผักของตอดแล้วบัดนี้ เมื่อก็ได้จานเด้ออีล่ะ
โดยโดยโดย